สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นลายดอกไม้ลายนี้กันนะคะ ลายนี้ก็จะมีชื่อเรียกว่าดอกแก้วมงคลนะคะ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้เลย ลายนี้นะคะ เราทำจากริบบิ้นเพียงแค่สามเส้น จะได้ขนาดที่น่ารักกระทัดรัดแบบนี้นะคะ ลายนี้เป็นลายแบบใหม่เลย สวยและก็น่ารักมากๆนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย ลายนี้ไม่สามารถใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เพราะว่ามีขนาดเล็ก นี่อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะ สำหรับลายนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำแล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เริ่มขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของริบบิ้นก่อนเลยนะคะ ริบบิ้นที่ใช้วันนี้ก็จะตัดมาทั้งหมดสองชุด จะมาดูชุดแรกก่อนเลยนะคะ จะเป็นสีขาวตัวนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็นริบบิ้นของตาละคัง จะเป็นแบบริบบิ้นเนื้อทรายนะคะ เราจะใช้เป็นขนาดริบบิ้นเบอร์สอง จำนวนทั้งหมดนะคะสามเส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละหกสิบเซนติเมตร เสร็จแล้วนะคะก็จะตัดปลายริบบิ้นให้เป็นปลายแหลม แบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่าย ต่อมานะคะเราก็จะตัดเตรียมอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นสีฟ้าตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นริบบิ้นกากเพชรแบบใสของตา ที ดับเบิลยู นะคะ จะใช้เป็นขนาดริบบิ้นเบอร์สองเหมือนกัน จำนวนทั้งหมดนะคะหกเส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละสิบแปดเซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะตัดปลายริบบิ้นให้เป็นปลายแหลมนะคะ แบบนี้หนึ่งด้าน แล้วอีกหนึ่งด้านให้เราตัดตรงแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็จะแยกในส่วนของสีฟ้าเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำจากสีขาวเส้นยาวตัวนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มจากพับริบบิ้นก่อนเลย เราจะพับเหลื่อมกันนะคะ ประมาณนี้ ความยาวที่พับนะคะ เราก็จะวัดจากปลายริบบิ้นตรงนี้ถึงปลายตรงนี้ให้ได้เท่ากับหนึ่งนิ้วพอดีนะคะ เสร็จแล้วให้เราใช้มือซ้ายนะคะ กดปลายเอาไว้ แล้วมือขวาก็กดตรงกลางให้เป็นรอยพับนะคะ แบบนี้เลย แล้วทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านริบบิ้นขึ้นมา เราจะเอาริบบิ้นนะคะ ฝั่งที่เป็นด้านยาว เอาขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะ นำริบบิ้นมาขึ้นฐาน โดยที่เราจะแยกเอาเส้นที่หนึ่งออกมา จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ตั้งไว้แบบนี้เลย แล้วทีนี้ก็จะเอาเส้นที่สอง มาคล้องเข้าไป เส้นที่หนึ่ง เอาเส้นที่สามนะคะ จับมาแบบนี้เลย แล้วก็จะนำมาสอดในรูที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ เราจะสอดให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จับกลางริบบิ้นออก แล้วก็ล้วงเอาเส้นที่สองเข้ามา แล้วทีนี้ก็ดึงจัดริบบิ้นของเราให้กระชับเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ นูนขึ้นตรงกลางแบบนี้เลย ทีนี้นะคะเราก็จะมาแยกริบบิ้นให้เป็นหกเส้น ก็จะมาเริ่มจากนี่นะคะ คู่ด้านล่างให้เราพับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนแบบนี้ แล้วก็กดให้เป็นรอยพับนะคะ ด้านบนนะคะ เราก็พับลงมาด้านล่าง แล้วก็กดให้เป็นรอยนะคะ ด้านขวามือ เส้นนี้เราก็จับริบบิ้นนะคะ โค้ง แล้วก็สอดเข้าไปในรูตรงนี้ แล้วทีนี้ก็ดึงให้กระชับเลย กดให้เป็นรอยพับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งสามเส้น ในขั้นตอนนี้ถ้าเราเป็นมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำก็สามารถใช้เป็นเทปใสนะคะ เอามาแปะรอบด้านบนตรงนี้ไว้ได้ กันริบบิ้นของเราจะเลื่อนหลุดนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะหยิบเอาริบบิ้นนะคะ เส้นไหนก่อนก็ได้ขึ้นมาหนึ่งเส้น นี่นะคะ แบบนี้ข้างหลังนะคะ เราก็จะคีบแบบนี้เอาไว้นะคะ เส้นนี้ก็เอามาจับแบบนี้เลย แล้วเอาเส้นที่สองขึ้นมาทับเส้นที่หนึ่ง เอาเส้นที่สามขึ้นมาทับเส้นที่สอง ทับกันแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสามเส้น แล้วทีนี้ก็จะวางเอาเส้นแรกนะคะ จะเป็นเส้นข้างในสุดเลย วางลงนะคะ แล้วก็เอาเส้นที่สี่ขึ้นมาแทน เราจะวางสลับกันขึ้นลงนะคะ ในขั้นตอนนี้ เอาเส้นที่สองนะคะ เส้นด้านในสุดเลย วางลง แล้วก็เอาเส้นที่ห้าขึ้นมาแทน เสร็จแล้วก็วางเส้นที่สามในสุดนะคะ วางลง แล้วก็เอาเส้นที่หกขึ้นมาแทน นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีสามเส้นเหมือนตอนที่เราเริ่มเลย ส่วนด้านหลังของเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จะไม่มีริบบิ้นที่ต้องหยิบขึ้นแล้ว ทีนี้เราจะมาสอดล็อกริบบิ้นกันนะคะ จะมาเริ่มจากเส้นละ อ่า เส้นแรกเหมือนเดิมนะคะ เส้นด้านในสุดเลย วางลงนะคะ แล้วก็เอาเส้นที่สองดึงถอยมาข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง ข้างกันกับเส้นแรกที่เราวางเมื่อกี้เลย ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วทีนี้เอาเส้นที่สามเส้นนี้นะคะ เอามาสอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง แล้วเบี่ยงออกมารูที่สอง แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ดึงให้ริบบิ้นของเรานะคะ กระชับ ก็ดันจัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงทีละเส้นแบบนี้เลย แล้วก็ดันเข้าแบบนี้นะคะ นี่พอกระชับประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้ ด้านนี้นะคะเราจะทำการพาดข้ามริบบิ้นสองเส้นจะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาแล้วก็จับโค้งไป นับไปนะคะหนึ่ง สอง แล้วก็วางพาดมาแบบนี้ แล้วทีนี้ก็วนจากทางด้านซ้ายนะคะ นับเอาเส้นนี้นับไปหนึ่ง สอง แล้วก็วางพาดมาแบบนี้นะคะ ริบบิ้นก็จะเรียงช่องกันมาเรื่อยๆเลย อันนี้ก็ข้ามไปหนึ่ง สอง แล้วก็วางลง อันนี้ก็ข้ามสองมาเลย แล้วทีนี้นะคะในขั้นตอนนี้จะเหลือริบบิ้นสองเส้นสุดท้ายที่เป็นเส้นตั้งนะคะ เราจะนำเหรียญใส่เข้าไปในขั้นตอนนี้ นี่นะคะ แล้วก็เอาเส้นแรก จับโค้งแบบนี้นะคะ แล้วก็จะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง ข้างกันกับเส้นสุดท้ายที่เราวางตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะดึง ดึงริบบิ้นให้กระชับนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็เอาเส้นที่สองจับโค้ง แล้วก็สอดเข้าไปรูที่หนึ่ง เบี่ยงออกมารูที่สองแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็ดึง จะได้ลักษณะนี้เลย ทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ เราจะมาดึงจัดริบบิ้นในด้านนี้นะคะ เพราะว่าด้านนี้จะทำให้เราดึงจัดได้กระชับกว่าด้านเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ดึงจัดทีละเส้นวนไป จนกว่าริบบิ้นของเราจะแน่นกระชับดีนะคะ พอกระชับแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสอดข้ามริบบิ้นสองเส้น หรือว่าสอดไปตามแนวเส้นนะคะ ก็จะจับริบบิ้นโค้งแบบนี้เลย แล้วก็สอด นี่นะคะ แบบนี้ หนึ่ง สอง นะคะ สองเส้นที่เราข้าม แล้วก็ดึง แล้วก็เอาเส้นที่สองวนจากขวามือ จับโค้ง แล้วก็สอด ข้ามสองนะคะ หนึ่ง สอง ริบบิ้นจะเรียงช่องกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สอดแบบนี้นะคะ เหมือนกันให้ครบทั้งหกเส้นเลย สอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงจัดริบบิ้นอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราสอด ริบบิ้นก็อาจจะเลื่อนตาม ทำให้ริบบิ้นไม่กระชับได้นะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย ทีนี้เราก็จะนำสีฟ้าที่เราเตรียมไว้นะคะ มาสอดต่อเข้าไปนะคะ ในขั้นตอนนี้ เราก็จะสอดข้าม สองเส้นนะคะ หนึ่ง สอง แบบนี้ สังเกตง่ายๆก็คือสอดไปตามแนวเส้นของเขาเลยนะคะ นี่เหลือไว้ประมาณนี้ แล้วก็จะสอดแบบนี้นะคะ ต่อเข้าไปให้ครบทั้งหกเส้นเลย พอเราสอดจนครบหกเส้นแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย ทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ ด้านนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มทำตัวกลีบดอกแล้วนะคะ ก็จะมาเริ่มจากคู่ไหนก่อนก็ได้นะคะ ด้านบน ให้เราบิดริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอยพับไว้ แล้วทีนี้ก็โค้งปลายกลับขึ้นมานะคะ แบบนี้เลย จับให้ริบบิ้นเส้นของเรานะคะ เท่ากัน แบบนี้จะได้สอดง่ายนะคะ แล้วก็ สอดด้านข้างนะคะ แบบนี้เลย สอดขึ้นไปนะคะ ลักษณะนี้ ทีนี้นะคะ เราก็จะดึงให้ริบบิ้นของเรากระชับ นี่นะคะ แบบนี้เลย จะได้ทรงกลีบแบบนี้นะคะเอาเส้นที่สอง คู่ที่สองนี้นะคะ จับริบบิ้นโค้งไปด้านหลัง แล้วก็กดให้เป็นรอย เสร็จแล้วก็โค้งกลับปลายขึ้นมา แล้วก็เอาปลายนะคะ สอดด้านหน้าของเส้นที่เราทำเหมือนเดิม อย่าลืมนะคะ ก็ สอดให้โผล่ออกมาตรงกลางนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึง ดึงให้กระชับเลยนะคะ ทั้งสองเส้นแล้วก็กดให้เป็นรอยอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เส้นที่สามก็เหมือนกัน บิดไปด้านหลังนะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอย เสร็จแล้วก็โค้งปลายกลับขึ้นมานะคะ นี่เอามาสอดด้านหน้า แบบนี้เลย แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ เหมือนกันให้ครบหกเส้น พอครบแล้วนะคะ ริบบิ้นก็จะเข้ามาอยู่ตรงกลางแบบนี้ นี่นะคะ กลีบแรกที่เราทำก็จะเป็นประมาณนี้เลย ต่อมานะคะ เราก็จะ กดริบบิ้นนะคะ ให้เป็นรอยพับตามแนวเส้นตรงนี้นะคะ นี่ พับมาแบบนี้แล้วก็กดไปตามแนว แบบนี้เลยนะคะ กดแบบนี้เหมือนกันให้ครบหกเส้นเลย พอครบหกเส้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ จัดให้คืนทรงเหมือนเดิมนะคะ นี่ ทีนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มจากคู่ไหนก่อนก็ได้นะคะ พับริบบิ้นลงมาเหลือไว้หนึ่งคู่นะคะ แบบนี้ ให้เราบิดริบบิ้นไปด้านหลัง ลักษณะนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะใช้นิ้วชี้ดันเอาไว้นะคะ เราจะทำจากสีขาวให้เราจับริบบิ้นโค้งลงมาแบบนี้เลย แล้วทีนี้ก็สอดลงไป ด้านหน้าเส้นที่สองนะคะ ใต้เส้นที่เราพับตรงนี้เลย เราจะนับข้ามสามกีบนะคะ ก็คือกีบแรกกีบที่เราสอดนะคะ กีบที่สอง แล้วปลายริบบิ้นจะโผล่ออกมาตรงกีบที่สามตรงนี้นะคะ นี่ ตรงนี้อาจจะสอดออกมายากนิดนึงนะคะ นี่ แล้วทีนี้เราก็ดึง ดึงประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องดึงแน่น ในส่วนของกีบตรงนี้ก็จัดแต่งทีหลังได้นะคะ ต่อมาก็ทำ คู่ที่สองถัดกันมาเลยนะคะ ก็บิดริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็ใช้นิ้วชี้ประคองด้านหลังแบบนี้นะคะ ทำสีขาวเหมือนเดิม จับโค้งแบบนี้ แล้วก็สอดด้านหน้า ด้านหน้าเส้นที่เราทำนะคะ แล้วก็สอดออกไปตามแนวเส้นเลย อาจจะสอดยากนะคะ ต้องใจเย็นๆ นี่ริบบิ้นก็จะเรียงช่องกันมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราทำกีบแรกได้ กีบต่อไปก็ง่ายมากๆนะคะ ทำเรียงช่องกันมาเรื่อยๆเลย นี่กีบที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะคะ ต่อมาคู่ที่สาม ก็ทำเหมือนกันเลย ทำสีขาวให้ครบก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มทำสีฟ้า ก็ทำแบบนี้วนให้ครบทั้งหกเส้นเลย ครบแล้วนะคะทั้งหกเส้น ทีนี้นะคะเราอย่าเพิ่งจัดแต่งนะคะ เราจะมาทำสีฟ้าก่อน เดี๋ยวค่อยจัดแต่งทีเดียวนะคะ สีฟ้าที่เหลือตรงนี้ก็จะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ให้เราจับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ เหมือนเดิม จับไปตามแนวเส้นสีขาวตรงนี้เลย แล้วทีนี้ก็บิดริบบิ้นไปด้านหลังหนึ่งครั้ง แล้วก็ม้วนออกด้านนอก แบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเราใช้เป็นริบบิ้นกากเพชรยี่ห้ออื่นนะคะ จะสอดยากมาก ให้เราใช้เป็นริบบิ้นเนื้อทรายนะคะ ตัดมาประมาณนี้นะคะ เราก็มาประกบวางลงแบบนี้นะคะ แล้วค่อยทำการสอด จะทำให้เราสอดได้ง่าย เราจะสอดใต้เส้นสีขาวคู่กันเลยนะคะ นี่ เส้นคู่กันเลยนะคะ เราจะสอดออกมาตามแนวเส้นเหมือนเดิม นี่นะคะ ก็จะ อ่า ก็จะข้ามสามกีบเหมือนเดิม ก็จะเป็นกีบที่หนึ่ง สอง สาม นี่ ปลายที่ออกมาก็จะออกมาใต้เส้นสีขาวแบบนี้เลย แล้วก็ดึง ดึงนะคะ แล้วก็เอาสีแดงดึงออกมาก่อน แบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็จัดสีฟ้า นี่นะคะ ให้ได้กีบประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาจัดแต่งทีหลังนะคะ ตอนนี้เราจะยังไม่รู้ทรงที่สวยงาม แล้วก็ทำเส้นที่สองก็บิดไปตามแนวเส้นสีขาวเหมือนเดิม แล้วก็บิดไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนออกด้านนอก ลักษณะนี้ แล้วก็สอดใต้เส้นสีขาว นี่นะคะ ริบบิ้นกากเพชรยี่ห้อนี้จะสอดง่ายนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเส้นที่แข็ง แล้วก็สอดออกไปเลยตามแนวเส้น นี่นะคะ จะโผล่ออกมานิดนึง ในขั้นตอนนี้ก็สามารถใช้เป็นที่คีบช่วยก็ได้นะคะ จะเป็นแหนบหรืออะไรก็ได้ นี่ ต่อมาเส้นที่สามก็บิดไปข้างหลัง แล้วก็บิดข้างหลังหนึ่งครั้ง ม้วน ออกด้านนอกแบบนี้นะคะ ก็สอดลงไปใต้เส้นสีขาว นี่ริบบิ้นก็จะเรียงเส้นคู่กันมาเรื่อยๆนะคะ แล้วทีนี้เราก็ดึงนะคะ นี่ ทีนี้ก็จะทำแบบนี้นะคะ วนให้ครบทั้ง หกเส้นเลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ ครบทั้งหกเส้น ทีนี้เราก็จะมาจัดแต่งนะคะ เราจะจัดสีขาวก่อนนะคะ กลีบไหนที่เราดึงไม่เท่ากัน เราก็ดึงแบบนี้นะคะ นี่ จัดแต่งให้กลีบสวยงามเท่ากันดีนะคะ พอเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดสีฟ้า ก็จะดึงนะคะ ปลายสีฟ้าแบบนี้เลย นิ้วชี้เราก็ดันประคองไว้นะคะ นี่ จัดให้ตรงนี้เป็นปลายแหลมๆนะคะ จะได้สวย แล้วก็ดึง จัดแบบนี้วนให้ครบหกเส้นเลย นี่นะคะ นี่ สวยงามเท่ากันดีแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมา แล้วก็จะใช้กรรไกรนะคะ มาตัดในส่วนของปลาย ตรงนี้ออกไปก่อนนะคะ แล้วเราค่อยสอดเก็บค่ะ แล้วก็จะตัด ตัดให้เท่ากับตัวดอกของเรานะคะ ทรงกลมด้านล่างแบบนี้เลย นี่นะคะ เวลาที่เราสอดจะได้ไม่โผล่ออกไปด้านข้าง แล้วก็ตัด ตัดแบบนี้ให้หมดทั้งหกเส้นเลย ตัดเสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็สอดไปตามแนวเส้นเลย นี่นะคะ สอดด้านบนของเส้นที่เราต่อนะคะ ก็สอดไปแบบนี้ ก็ดันดันเข้าไปนะคะ นี่แบบนี้เลย สอดแบบนี้เหมือนกันให้ครบหกเส้นเสร็จแล้วนะคะ ด้านหลังก็จะได้แบบนี้เลย ทีนี้นะคะเราก็จะนำอุปกรณ์มาติดตกแต่งนะคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวดอกของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะใช้เป็นกาวร้อนนะคะ มายิงลงไปตรงกลางแบบนี้ แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะนำอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ จะเป็นลูกปัดสีทองก็ได้นะคะนี่ เสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะได้ดอกประมาณนี้นะคะ สวยและก็น่ารักมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบสีเหลืองนะคะ อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะสำหรับลายนี้ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย